บ้านบึง อำเภอหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ถิ่นที่ให้กำเนิดเจ้าพ่อ มือปืน ตลอดจนนักเลงมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ที่โด่งดัง และได้ครองความยิ่งใหญ่ เหนือพื้นที่มาอย่างยาวนาน คงต้องยกให้ ชัยขาว หรือนายสุชัย ธนาวัน นายกเทศมนตรีอำเภอบ้านบึง หรืออีกฉากหนึ่งคือ คนสนิทของเจ้าพ่อใหญ่ แห่งภาคตะวันออก ชัยขาวครองความเป็นเบอร์หนึ่ง ที่บ้านบึง ถิ่นกำเนิดของตัวเอง ตั้งแต่สมัยที่เสี่ยจิว เป็นเจ้าพ่อแห่งภาคตะวันออก จนล่วงมาถึงยุคของ ก็อดฟาเธอร์ เมืองชลคนล่าสุด ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในที่สุด ชัยขาวต้องปิดฉากชีวิตลง แบบไม่ต่างไปจากผู้กว้างขวางรายอื่นๆ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชัยขาว ต้องฝังร่างอยู่ในรถฮอนด้าพรีรูส ขณะที่จอดรอเพื่อเลี้ยวอยู่บริเวณสี่แยกบายพาส อำเภอเมืองชลบุรี ด้วยฤทธิ์คมกระสุนจากมือปืนปิกอัพ ที่สะกดรอยตามฆ่าอย่างอุกอาจ อาวุธปืนสงครามยิงถล่มจนพรุนทั้งคนทั้งรถ ชัยขาว นั่งตายอยู่หลังพวงมาลัยรถ ในสภาพแหลกเหลว เลือดและมันสมองสาดกระจายเต็มรถ ปิดฉากชีวิตเจ้าพ่อบ้านบึง ที่ครองความยิ่งใหญ่ มานานนับสิบปี ปฐมบทแห่งชัยขาว ผู้มีชื่อโด่งดังขึ้นมาพร้อมกับ ชัยดำ ในฐานะองครักษ์ ซ้ายขวา ของเสี่ยจิว ผู้ผงาดขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อแห่งภาคตะวันออก ต่อจากยุคของหลงจู้เกียง หลังจากเสี่ยจิวถูกมือปืนตามเด็ดหัว สิ้นชื่อไปจากทำเนียบเจ้าพ่อเมืองชล พร้อมๆกับการก้าวขึ้นมาของกำนันเปาะ ช่วงนั้นชัยขาว ไม่มีการแสดงออกมากนัก ผิดกับชัยดำเพื่อนคู่หู ที่หาโอกาสเช็คบิลเจ้าพ่อคนหนึ่ง ซึ่งคาดว่า จะอยู่เบื้องหลังการตายของเสี่ยจิว แต่ยังไม่ทันทำงานได้สำเร็จ ตามที่หวัง ชายดำ ก็ต้องระเห็จตามไปอยู่กับเจ้านาย เมื่อถูกฆาตกรนิรนามฆ่าตัดคออย่างโหดเหี้ยม ชัยขาว เริ่มมาสู่อานัตของเจ้าพ่อแห่งภาคตะวันออก ในฐานะคนสนิท โดยมีเพื่อนคู่หูรายใหม่คือ ทิดเกี้ย นายเกรียงศักดิ์ ชัยสุริกุล โดยทั้งคู่ ขอกลับไปครองความยิ่งใหญ่ อยู่เหนือบ้านบึงถิ่นเกิดของตัวเอง ชัยขาวและทิดเกี้ย จัดสรรพื้นที่กันอย่างลงตัว และทำงานร่วมกันให้กับเจ้าพ่อใหญ่ จวบจนทิดเกี้ย ถูกยิงตายในร้านข้าวต้ม เสียหวด นายพิพัฒน์ โรจน์วานิชกร ก็โผล่ขึ้นมาแทนที่ แต่ยังอยู่ใต้อำนาจของคนคนเดียวกัน แม้ว่า จะมีเจ้าพ่อบ้านบึงอยู่ถึงสองคน แต่ชัยขาว ก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะเจ้าพ่อใหญ่ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมากกว่า จวบจนชัยขาวก้าวขึ้นเวทีการเมืองท้องถิ่น ในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านบึง ยิ่งมองไม่เห็นเสียหวดอยู่ในสายตา จวบจนเสียหวด เริ่มจะมีบารมีมากขึ้น จากการเกี่ยวดอง เป็นญาติกับนักการเมืองคนหนึ่ง สนิทชิดเชื้อกับคนมีสีย่านสัตหีบ และแน่นแฟ้นอย่างยิ่ง กับแหล่งเงินทุนรายใหญ่ อย่างโป้ยเสีย แห่งธนาคารศรีนคร ชัยขาว เริ่มรู้สึกว่าเสียหวด จะมีอิทธิพลกล้าแข็งขึ้นทุกวัน ไม่สนใจใครแม้แต่เจ้าพ่อใหญ่ และนั่น คือลางหายนะ ที่ทำให้เสียหวด ต้องกลายเป็นเป้ากระสุนปืน ในวันเชงเม้งเลือด เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชัยขาวจึงกลายเป็นเจ้าพ่อบ้านบึง แต่เพียงผู้เดียว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากที่เสียหวด ขึ้นมาครองความยิ่งใหญ่ ในบ้านบึง ควบคู่กับชัยขาว ก็ได้พยายามสั่งสมบารมีเพิ่มขึ้น ยิ่งมีปัจจัยหลายอย่างหนุนเสริมทำให้เสียหวด เริ่มแข็งเมืองกับเจ้าพ่อใหญ่ จุดแตกหักระหว่างเสียหวด และเจ้าพ่อใหญ่ เกิดขึ้นเมื่อเสียหวด ประมูลโครงการยักษ์ใหญ่ ในศรีราชา มูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทได้สำเร็จ โดยแหล่งเงินทุนจากโป้ยเสีย และความสนิทสนมกับคนวงใน จึงสามารถประมูลได้เจ้าพ่อใหญ่ แม้จะไม่พอใจนัก ที่เสี่ยหวด ใช้ลูกเล่นในการประมูล แต่ไม่ได้แสดงออกมามากนัก คงเพียงให้คนไปติดต่อขอมีเอี่ยว ในโครงการนี้ แต่เสี่ยหวดปฏิเสธ ตามรายงานพบว่าเจ้าพ่อใหญ่ ไม่ได้สั่งการอะไร ในการจัดการกับเสี่ยหวด แต่การทำวางเฉย กรณีที่เสี่ยหวด อาละวาดกว้านซื้อที่ดิน อย่างไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม แต่นั่น ก็เป็นสัญญาณให้คู่อริ ของเสี่ยหวดทราบว่า เจ้าพ่อใหญ่ ไม่ใยดีกับลูกน้องคนนี้อีกแล้ว ชะตาชีวิตของเสี่ยหวด จึงสะบั้นลง โดยทีมฆ่าระดับพระกาฬ ร่วมกับคนมีสี ทั้งนี้ตำรวจเชื่อว่า ผู้มีส่วนพัวพันอยู่เบื้องหลัง การตายของเสี่ยหวด นั่นก็คือชัยขาว เจ้าพ่อบ้านบึง อีกคนหนึ่งนั่นเอง นับตั้งแต่เสี่ยหวด เริ่มเบ่งบารมี และขยายอิทธิพลออกไป ชัยขาว ก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าอยู่แล้ว ยิ่งมีเรื่องหัวคะแนนของชัยขาว ถูกยิงตาย ทำให้เชื่อว่าเป็นฝีมือของเสี่ยหวด รวมถึงแดงบ้านบึง หรือแดงใหญ่ พี่ชายของชัยขาว ซึ่งร่วมลงทุนในหลายกิจการ กับเสี่ยหวด ต้องการควบคุมธุรกิจทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว กอบกับเจ้าพ่อที่ดินในย่านต่างๆ ไม่พอใจกรณีเสี่ยหวด กว้านซื้อที่ดินอย่างบ้าเลือด และไม่เลือกวิธีการ เมื่อนำมาร้อยรวม กับเรื่องโครงการยักษ์ในศรีราชา สถานการณ์ จึงสุกงอมอย่างยิ่ง ในการร่วมแรงร่วมใจลงขันฆ่าเสี่ยหวด นับตั้งแต่ชัยขาว ครองความเป็นหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวเหนือพื้นที่บ้านบึง ปัญหาต่างๆก็เริ่มรุมเร้าในถิ่นนี้ มีคดีฆ่ากันเกิดขึ้นบ่อยๆ และมีไม่น้อยที่ชัยขาว เข้าไปมีชื่อพัวพันอยู่ด้วย นอกจากนี้ ชัยขาว ยังทำเรื่องที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชัยขาว ได้ทำคะแนนเสียงที่ต้องรับผิดชอบหดหายไป ทั้งทั้งที่ พอจ่ายเงินให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีคำอธิบายถึงเรื่องนี้ นอกจากคำแก้ตัวที่รับฟังไม่ขึ้น ปัญหาเรื่องแรกยังไม่ทันจางหาย ชัยขาวก็สร้างเรื่องขึ้นมาอีก โดยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าสอทอบ้านบึง รวมสามศพ นายสังคม พินรังสฤษดิ์ สอทอบ้านบึง ถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิต พร้อมกับเพื่อนสามศพ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากการสืบสวน ทราบว่า มือปืนผู้ก่อเหตุลั่นไก คือ สิบโทโนต สทสมเกียรติน้อยเล็ก มือปืนพระการ ซึ่งรู้กันอยู่ในวงในว่า เป็นมือไม้ของชัยขาว นอกจากนี้สทบ้านบึงที่ถูกปลิดชีพ อดีตนั้นเคยอยู่ในทีมเดียวกันกับชัยขาว แต่ภายหลัง แปรพักไปอยู่กับฝ่ายตรงข้าม เท่ากับประกาศตัวเป็นศัตรูการเมืองของชัยขาว เมื่อมีการตายเกิดขึ้น ชัยขาวจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เจ้าพ่อใหญ่ ซึ่งแสดงความอิจฉาระอาใจกับลูกน้องคนนี้มากขึ้นทุกวัน เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชัยขาวขับรถฮอนด้าพรีรูทป้ายแดงใหม่เอี่ยม ออกจากบ้านของเมียน้อย หลังแฮปปี้เวิลด์อาบอบนวด มาตามถนนเศรษฐกิจ จนกระทั่งมาติดไฟแดงอยู่ที่แยกบายพาส ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี รถปิกอัพสีเขียวแก่ ขับมาประกบข้าง มือปืนสองคนที่นั่งอยู่ในกระบะท้าย สาดกระสุนปืนอาก้า ยิงถล่มเจ้าพ่อบ้านบึง จนแทบจะกลายเป็นเศษเนื้อ ในว่าการตายของชัยขาวได้รับไฟเขียวจากผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่พอใจชัยขาว ในเรื่องทำคะแนนเสียงหายไปจำนวนมาก และมีปัญหาภายในบ้านบึง ที่ชัยขาวเป็นเจ้าพ่ออยู่ ก็ไม่เคยสงบเรียบร้อยเลย ยิ่งมีเรื่องฆ่าสอทอบ้านบึงสามศพ ซึ่งในจำนวนนั้นมีหลานชายของผู้กว้างขวางอีกคนหนึ่ง ของเมืองชลรวมอยู่ด้วย ชัยขาว จึงต้องยอมรับกับชะตากรรมที่ตัวเองก่อขึ้น เพราะมิเช่นนั้นปัญหาต่างๆอาจจะลามมาถึงผู้ที่อยู่เหนือกว่าชัยขาว เรียกว่าเป็นการสละเรือเพื่อรักษาขน หรือตัดเนื้อร้ายเพื่อรักษาชีวิตนั่นเอง พลตำรวจเอกพงษ์อำนาจอมาตยกุล รองอตร ปป ในขณะนั้น ให้ความสนใจกับคดีนี้เป็นพิเศษ เพราะเป็นการฆ่าด้วยอาวุธสงครามร้ายแรงอย่างอุกอาจกลางเมือง อีกทั้งผู้ตาย เป็นผู้ที่มีอิทธิพล เกรงว่าอาจจะมีการตามล้างแค้น จึงได้มอบหมายให้ ทางพลตำรวจตรีเขตนิ่มสมบุญ รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งเข้าควบคุมคดีอย่างใกล้ชิด ในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า สาเหตุการฆ่าครั้งนี้ น่าจะมาจาก เรื่องโกงเงินหาเสียงการเลือกตั้ง และคดีฆ่าสธบ้านบึงสามศพ เจ้าหน้าที่ รู้รายชื่อมือปืน และผู้บงการหลังเกิดเหตุไม่นานนัก แต่กว่าจะตามจับได้ กับของกลางทั้งหมด ก็ป่าเข้าไปถึงหกเดือน วันที่สิบห้าธันวาคมปีเดียวกัน พลตำรวจตรีเขตพร้อมด้วยชุดเฉพาะกิจ ปราบมือปืนรับจ้าง กระจายกำลังเข้าจับกุมมือปืน และผู้ร่วมฆ่าชัยขาวได้สามคนอันประกอบด้วย นายวันการค้านายศักดาธีระธาดา และนายจำเนียนประพันธ์ ส่วนผู้ต้องหาอีกสามคนคือนายบังไม่ทราบนามสกุล มือปืน ข้าราชการป่าไม้ระดับสูงคนหนึ่งเป็นผู้ติดต่อ และนายวิรัต เลี้ยงจันทร์ผู้จ้างวาน ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่านายวิรัตผู้จ้างวาน ในคดีนี้ รับคำสั่งมาจากจอมบงการ ให้สังหารชัยขาว จึงมาติดต่อกับข้าราชการป่าไม้ให้จัดหามือปืนให้ โดยตกลงกันในราคาห้าแสนบาท กลุ่มมือปืนตามประกบชัยขาวอยู่ราวหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะสบโอกาสลงมือ และไม่พลาดเสียด้วย แม้ว่าคดีสังหารโหดชัยขาว ตัดคัดเอาที่สำคัญคือ นายวิรัต ซึ่งจะโยงถึงจอมบงการที่แท้จริง แต่ตำรวจและหลายฝ่ายก็พอจะมองออกว่า ใครที่มีประกาศสิทธิ์สั่งตายชัยขาว ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของเจ้าพ่อใหญ่ บุคคลระดับชัยขาวถ้าหากไม่ได้รับไฟเขียวเช่นนี้ ด้วยเงื่อนไขต่างๆที่ชัยขาวเองเป็นผู้สร้างขึ้นมาทั้งหมด ทำให้ผู้ที่อยู่เหนือกว่า จำเป็นต้องตัดใจ ตัดเนื้อร้ายก้อนนี้ทิ้งไป ก่อนที่มันจะลามกินไปหมดทั้งตัว ถึงแม้ชัยขาว จะมีค่าซึ่งเปรียบเสมือนเรือ บนกระดานหมากรุก แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น หรือเวลาอันควร ก็ต้องยอมสละทิ้งไป เพื่อเปิดตาเดินให้ขุน ได้มีโอกาสอยู่รอดไป ปิดตำนานโหด ชัยขาว เจ้าพ่อบ้านบึง